เรียบร้อยครับประมาณนี้เนาะสำหรับสูตรนี้สามารถกินได้2แบบครับจะเป็นแกงจืดธรรมดาอย่างนี้ก็ได้หรือจะกินเป็นสุกี้ก็ได้แต่เราก็ไม่รู้นะว่ามนุษย์เมียอยากกินแบบไหนเราก็เลยต้องจัดไปอย่างนี้ให้ครับเพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมนุษย์เมียเป็นคนกินง่ายๆนะครับคอนเทนต์นี้มันจะเป็นแบบคอนเทนต์ที่สอนทำกับข้าวอย่างเดียวไม่ได้สอนขายนะครับแล้วเผอิญเมียไปเจอตัวนี้เข้าครับคนอร์ก้อนรสชาบูเนาะเมียก็เลยบอกว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอยากลองทำให้กินดูก่อนได้ไหมวันนี้ก็คือเลยจะมาทำต้มจืดจิ้มจุ่มกันครับ อันดับแรกนะครับเราจะเอาคนอร์ก้อนตัวนี้เนาะรสชาบูนะไปต้มกันก่อนครับ ต้มในน้ำร้อนนี่แหละครับ3 ลิตรอยากให้เข้มข้นก็ใส่2ก้อนใส่ลงไปเลยครับ ปิดฝาต้มให้เดือดครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรามาทำการหั่นผักครับเนื่องจากมนุษย์เมียเป็นคนกินง่ายๆเนาะสีดำๆอย่างนี้เขาไม่กินนะให้เราทำไงเราก็ต้องทิ้งดีครับ แกะทิ้งไปเลย เสร็จแล้วเราก็มาหั่นอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนใบเนี่ยกินได้ง่ายนะแล้วก็หั่นใหญ่หน่อย แล้วก็มาหั่นแยกอีกทีนึง ประมาณนี้นะเสร็จแล้วไปพักใส่กะละมังไว้ครับ ถึงตัวปัญหาหลักแล้วนะแกนๆอย่างเงี้ยไม่ชอบแข็ง อยากกินแบบเปื่อยๆ ทำไงอ่ะหั่นให้เล็กลงสิครับผ่าครึ่งก่อน เอาให้เล็กลงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ มีส่วนใบติดเยอะหน่อยหั่นใหญ่ได้ ส่วนต่อไปก็เหมือนกันครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาหั่นขึ้นช่ายนะครับใบเหลืองๆนี้ไม่เอานะครับเด็ดทิ้ง ดำๆช้ำๆไม่เอา อันนี้พอได้อยู่ หั่นเก็บไว้อ้อแล้วก็เป็นก้านๆอย่างนี้เป็นช่อๆอย่างนี้เขาก็ไม่กินนะต้องเด็ดใบให้เขาด้วย ต่อไปนะครับเห็ดเข็มทองชอบกินมากหั่นออกมาครับโคนนี้ไม่ค่อยกิน ต้องแบบประมาณนี้ นะเสร็จแล้วให้ทำการฉีกครับฉีกออกมาให้เป็นประมาณนี้นะใหญ่กว่านี้ก็คือไม่กินนะ ประมาณนี้ครับ เอาละครับหลังจากที่เราเตรียมผักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปล้างกันเลยครับ นี่คือผักที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราไปทำการลวกหมูเด้งกันเลยครับวิธีการลวกหมูเด้งนะครับให้เราดูว่ารสชาติใช้ได้ไหมถูกใจไหมขั้นตอนคือตัดปากถุงมานิดนึง เสร็จแล้วให้เราทำการลวกหมูในน้ำเดือดนะครับ วิธีการชิมนะครับว่าหมูเด้งถูกใจไหมรสชาติใช้ได้ไหมนะครับอันดับแรกให้เราตัดปากถุงมาแล้วก็แบ่งออกมาลวกนิดนึงก้อนประมาณนี้พอ เสร็จแล้วรอให้มันสุกแป๊บนึงนะครับ พอลวกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับนี่นะร้อนๆเลย รสชาติใช้ได้ครับลวกในน้ำเปล่าๆไม่ได้รสชาติให้เราทำการใส่ ผงปรุงรสครับทำแบบคล้ายๆน้ำซุปนะเพราะว่าเวลาที่เราลวกๆอยู่มันจะได้มีน้ำซุปติดเข้าไปข้างในเขาจะได้หอมพอน้ำเดือดเต็มที่ครับเบาไฟหน่อยนึงเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมาทำให้ยุ่งยากอย่างนี้ด้วยที่เราไม่ทำแต่ในน้ำต้มซุปนะครับเพราะว่ามันจะเหม็นคาวนะมนุษย์เมียไม่กิน มนุษย์เมียผมเป็นคนกินง่ายๆ นะ พยายามทำหมูเด้งให้ลูกประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องให้ใหญ่มากเล็กมากนะ เพราะถ้าเกิดใหญ่ไปพอเคี้ยวไปปุ๊บมันล้นปากเล็กไปก็เคี้ยวไม่เต็มคำเพราะฉะนั้นประมาณนี้พอ ระหว่างที่เราลวกหมูอยู่นะครับให้เราทำการใส่ผักที่เราเตรียมไว้ครับ เพราะว่ามนุษย์เมียเป็นคนไม่กินผักนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะให้กินผักก็คือต้องต้มให้เปื่อยเลยครับพยายามเอากดๆให้มันจมน้ำนะเสร็จแล้วก็ต้มต่อไปเลยครับ สำหรับคนทั่วไปนะครับแนะนำว่าให้ใส่ผักทีหลังสุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสลดเกินไปแต่สำหรับมนุษย์เมียไม่กินผักนะก็เลยต้องต้มผักให้เปื่อยๆก่อนระหว่างนี้เราก็มาชิมน้ำซุปกันครับว่าต้องปรุงอะไรเพิ่มหรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้ตักไปให้มนุษย์เมียชิมแล้วนะมนุษย์เมียบอกจืดทีนี้เรามาปรุงกันเลยครับใส่ตั้งฉ่ายนะครับตัวนี้นะ2ช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วใส่เกลือครับ เกือบเต็มช้อนโต๊ะนะ โปรยๆทั่วๆนิดนึงครับให้มีรสหวานนิดนึง น้ำตาลทรายครับ ที่เราต้องใส่น้ำตาลนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เล้งหรือกระดูกหมูลงไปนะครับดังนั้นมันจึงไม่มีความหวานของกระดูกออกมานะเราเลยต้องใช้น้ำตาลทรายแทนขั้นตอนต่อไปครับผงปรุงรสนะครับแบบไม่ค่อยเค็มนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาใส่สาหร่ายทะเลแห้งนะอันนี้ใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะอันนี้เราตัดออกนะเดี๋ยวเราเอาไปล้างแล้วก็มาหั่นใส่ครับอันนี้คือสาหร่ายที่เราล้างเรียบร้อยนะ เราจะใช้ทำการตัดครับ เพิ่มกลิ่นนะ แล้วก็คนให้มันแตกตัวครับมันจะได้กระจายไปทั่วเนาะ ปิดฝาต้มแป๊บนึงครับ หลังจากที่เราลวกหมูไปแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณ3นาทีนะทีนี้ให้เราทำการช้อนขึ้นครับจะได้ลูกชิ้นหมูเด้งประมาณนี้นะ อย่าลวกนานกว่านี้นะถ้าเกิดลวกนานกว่านี้แข็งมนุษย์เมียกินไม่ได้ นี่คือหมูเด้งที่เราลวกไว้ครับนำมาใส่ได้เลย ปิดฝาต้มอีกรอบนึงครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเรามาเจียวกระเทียมกันครับใช้น้ำมันหมู1ช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไป นำกระเทียมที่เราสับไว้ครับ อย่าใช้น้ำมันเยอะนะเพราะมนุษย์เมียไม่กินมัน แต่อย่าให้ดำนะและที่สำคัญกระเทียมคือต้องปอกเปลือก มีเปลือกไม่กินครับ
ก็บอกแล้วเป็นคนกินง่าย ๆ แค่ไม่กินเปลือกกระเทียมเอง
แรงไปมีสีดำๆเมียไม่กินนะ ต้องค่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะเสร็จแล้วไปใส่ในต้มจืดของเราเลยครับ คนให้เข้ากัน แล้วก็ไม่ชอบกินพริกไทยนะแต่อยากได้กลิ่นพริกไทยเราใส่เป็นพริกไทยดำอย่าใส่เยอะนะครับโปรยๆไปหน่อยนึง ประมาณนี้พอ ให้มันมีกลิ่นพริกไทยเตะขึ้นจมูกนิดนึงโอเคครับปิดฝาต้มต่อขั้นตอนสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับคราวนี้คือนำน้ำที่เราลวกหมูไว้เมื่อกี้นะครับมาใส่ในกระทะครับ สงสัยใช่ไหม ไม่ต้องสงสัยครับเราจะมาทำการลวกเกี๊ยวปลาใส่ไปให้ครับไม่ต้องเยอะนะครับประมาณ 7-8 ตัวพอมากกว่านั้นมันเยอะไปกินไม่หมดอันนี้เราออกมาละลายจนมันหายแข็งแล้วนะ7ตัวพอ งงอะสิว่าทำไมไม่ใส่ในหม้อต้มจืดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ไปในหม้อต้มจืดเลยมันจะเละครับเขาไม่กิน มนุษย์เมียเป็นคนกินง่ายๆลวกไว้ประมาณสัก 2-3 นาทีครับหลังจากที่เราลวกเกี๊ยวปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปิดแก๊สแล้วค่อยตักราดเป็นท็อปปิ้งของแกงจืดเนาะ คราวนี้เรามาดูแกงจืดของเราครับใช้ได้แล้วครับ ผักเริ่มเละๆแล้วนะ ทีนี้ให้เราทำการตักครับ งงอะสิทำไมเราใช้กระบวยมีรู น้ำเยอะเมียไม่กินเราจะได้คุมน้ำได้นะครับตักออกมาประมาณนี้ครับเน้นเห็ดนะครับ กะลูกชิ้นเยอะหน่อยพยายามตัวแกนๆเนี้ยอย่าเพิ่งตักนะไปตักอีกทีนู่นน่ะมื้อสองมื้อมื้อหน้าครับให้มันเปื่อยกว่านี้หน่อย หลังจากที่เราตักผักเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เรามาเพิ่มท็อปปิ้งด้วยตัวหมูครับ เมียเป็นคนกินง่ายๆผักไม่ค่อยกินแต่เรื่องหมูให้ไว้ใจ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือเกี๊ยวปลาที่เราลวกไว้นะครับ เนื้อใสนะ ยี่ห้อนี้ใช้ได้ครับเสร็จแล้วเรามาวางท็อปปิ้งอีกรอบนึง เรียบร้อยครับทีนี้เราก็มาตักน้ำใส่ครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแกงจืดของเรานะครับสำหรับสูตรนี้นะสามารถกินได้2แบบครับจะเป็นแกงจืดธรรมดาอย่างนี้ก็ได้หรือจะกินเป็นสุกี้ก็ได้วิธีการครับไม่ยากถ้าเกิดกินแบบสุกี้ก็เทน้ำจิ้มสุกี้ลงไปแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามนุษย์เมียอยากกินแบบไหน เราก็เลยต้องจัดไปอย่างนี้ให้ครับ
Okay.
ก็เรียบร้อยแล้วครับก็ทีนี้ยกเสิร์ฟมนุษย์เมียได้เลยครับ เพื่อนๆอยากให้ผมทำเมนูอะไรให้เมียกินอีกนะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับเสิร์ฟเมียก่อนเดี๋ยวเมียหิว